สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ไปขุดดินในไร่มาเลยนะคะเนี่ย เอาดินในไร่โดยตรงๆเลยนะคะ ไม่ผสมอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวจะมาปลูก อันนี้เขาเรียกบัวไออเมซอนนะคะ เป็นไม้ประดับนะคะ เป็นไม้ประดับ เป็นไม้สมุนไพร แต่ก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมาใส่กระถางใหญ่นะคะ กระถางอันนี้ก็มีประวัติยาวนานนะคะ ตั้งแต่สมัยบ้านไร่วังพยอมยังเด็กๆนะคะ <coughs> กระถาง อันนี้ไม่ <coughs> ไม่ได้เรียกกระถางนะคะ เขาเรียกว่าอ่างนะคะ เป็นอ่างเคลือบ น้ำไม่ขัง ขอโทษค่ะ น้ำขังได้นะคะ อันนี้ก็ เป็น อ่างสำหรับตีไข่ ทำ ขนมนะคะ ก็คือทำทองหยอดนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอม ที่บ้านของ บ้านไร่วังพยอม แม่ของบ้านไร่วังพยอมนี้เป็น แม่ครัวคาวหวานนะคะ เป็นเครื่องครัวทั้งหมด ที่ แม่ครัวจะต้องมีเตรียมไว้เวลาใครเขามาวานช่วยงาน เราก็ จะต้องนำของของเราไปเองนะคะ ก็จะมีอ่างเคลือบแบบนี้สองลูก แต่อีกลูกหนึ่งบ้านไร่วังพยอมทำแตกนะคะ ทำแตกไปนานเลย ส่วนลูกนี้ก็ เป็นอีกลูกหนึ่ง เพราะว่าสมัยก่อนนี้ ไม่มี ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีเครื่องตีนะคะ จะต้องใช้คนตี ถ้าใครเข้ามาเป็นลูกมือก็จะต้องเป็นลูกมือจนกว่าจะจบงานนะคะ แม่ของบ้านไร่วังพยอมก็จะรับแต่เด็ก เด็กสาวรุ่นรุ่น ที่เรียกว่าข้อแข็งแข็งทำงานเก่งๆ แล้วก็ไม่ท้อนะคะ เพราะว่าตีแล้วหยุดไม่ได้ ก็จะมีไว้สองสามคน ก็เรียกว่าใครมาก็ได้วิชาทำขนมนะคะ ทำขนมก็แล้วแต่ว่าเวลานี้จะทำขนมทองหยอด อ่า ก็ตีไป หรือจะทำฝอยทองก็ตีไปนะคะ อันนี้ก็ไปดึงมาจากอ่าง กระมังข้างหลังบ้านนะคะ ก็เลย จะมีหักบ้าง มีต้นใหญ่เอามาไม่ได้นะคะ สูง สูงมากแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอีนี้ก็ โตนะคะ ไม่นานเดี๋ยวเอาน้ำใส่นะคะ อันนี้ก็มาทำให้ดูแค่นี้ก่อน พอเดี๋ยวเอาน้ำใส่ต้องย้ายไปตั้งแล้วก่อน แล้วก็เอาน้ำใส่นะคะ อันนี้ก็ชื่อว่าบัวอเมซอนนะคะ ดอกของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ บางคนก็อาจจะเรียกว่า ไข่มุกนะคะ ไข่มุกอันดามัน หรือว่า ไข่มุกราชินีนะคะ เม็ดดอกของเขาจะเป็นเม็ดกลมๆสีขาวๆนะคะ แล้วก็ หลายวันต่อมาเขาก็จะบานนะคะ กลีบจะสีขาว ดอกสีขาวนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือก้านก้านดอกของเขานะคะ ดอกที่หมดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้เดี๋ยวเขามีดอกขึ้นมาใหม่ รอให้เขาเจริญเติบโตดีนะคะ แล้วก็มีดอกขึ้นมาใหม่ แล้วบ้านไร่วังพยอมจะมาถ่ายให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติมดนะคะ ตอนนี้มดกำลังขนไข่นะคะ ก็จะทายว่าอีกไม่เกินสามวันนะคะ มดดำ มดดำขนไข่นะคะ ก็อีกไม่เกินสามวันฝนคงจะตกใหญ่นะคะ ที่บ้านไร่วังพยอม อันนี้ก็เป็นคำทำนายที่ดูกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ นี่ค่ะ มดกำลังขนไข่นะคะ แสดงว่าฝนใกล้จะมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็ เตรียมรื้อต้นไม้ออกมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะปลูก วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ ฟ้าก็ไม่ค่อยสวย เหมือนภาพจะยิบยิบเนาะ อันนี้เปิดแฟลชแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นบัวอเมซอนนะคะ หรือว่า ไข่มุกอันดามัน หรือว่า ไข่มุกราชินีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเรียกกันนะคะ แต่ชื่อของเขาก็คือ บัวอเมซอนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ ต้องไป ย้ายไปตั้งแล้วก็เอาน้ำใส่นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ